สวัสดีครับผม Un-knowledge เราก็กลับมากับเกม Black Myth ไอลิงจ๋อ part ที่2แล้วนะฮะ ก็ เราจะมาปราบหลวงพ่อกันนะครับ ขอ ไอ้ไม่ตีแล้ววะ เฮ้ย อือหือ อือหือ โอ้โห โอ้โห คือเป็นลูกข่างเลย สรุปมาปราบหลวงพ่อหรือจะโดนหลวงพ่อปราบวะเนี่ย อันนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้ว เฮ้ย แบบตีตูดเฉย ของอะไรจะปราบหลวงพ่อได้มั่ง นี่แหละ ใช้ดิ กระบองแดงด้วย โดนกูแน่ ไอ้หลวงพ่อ เกือบตุย เดี๋ยว โอ้ยได้ โอ้ยเกือบ หลบไม่ทัน สรุปโดนหลวงพ่อกระทืบอีกแล้ว มีอะไรให้ซื้อไหม เอาไปทำอะไร เริ่มไม่ไหวกับหลวงพ่อแล้ว อันนี้ทำอะไรรวมร่างกันเหรอ นี่แหละ หมด กระบองไม่แดงแล้วนั่นแหละ
Either I kill you, or the master.
เอ้าปะหลวงพ่อ ไม่ได้ อัพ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 เลือด เลือดก่อนเลย รัวๆและ มึงโดนสิวะ ป้อง คือเต่าคือเต่าหลวงพ่อ โอ้ยเชี่ยแม่งหัวโขก พ่อแม่ง เฮ้ยอย่าหมด สักที ไปกลับไปจำวัดซะ กว่าจะได้ มันมียานะเก็บงา โอ้ หลวงพ่อกลายเป็นปุ๋ยแล้ว ก็จะผ่าน ทั้งยากเย็นเหลือเกิน น้ำหมักหมดด้วย ก่อนแล้ว พี่แจผมหน่อย ซ้อมมันอย่างนาน อ่ะ ต้องมีอะไร ทำมาทำเพื่อ ไม่มีอะไรแล้วทำชั้นลอยมาทำไมวะ ต้องโดนก่อน มีอะไรให้เก็บไปได้เหรออ้าว โอ้นึกว่าไปได้ เฮียลานกว้างๆกูเจอบอสอยู่น่ะกูยังไม่เจอ ศาลพระภูมิเลยน่ะ แล้วจุด save ละจ้ะ ต้องให้กู save กันดิ เฮียลานกว้างๆนี่บอสแน่เลย ยาก็ไม่มีอ่ะ
Shh, keep quiet. You don't want to set off that beast. In the backyard is Black Wind Guai's ally, calls itself Ling Shutza. Considering your strength, I suggest you... Oh, no. Get away while you can, little monkey.
จุดธูปก่อนขอพรก่อน นะโม ใช่ เลื่อนละ เฮ้ยคราฟได้เหรอ คราฟดิ ใช่ เดี๋ยวละ แต่เป็นลิงแบบอัปเกรด เป็นลิงอัปเกรดแล้วทีนี้ เป็นลิงอัปเกรดละ
Once you pass that gate, there's no turning back.
ของให้เหรอไอ้อะไรอ่ะ ไหว้พระก่อนขอพร ไป เก็บมาตั้งเยอะแล้วเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะ อ๋อนี่ไง เอาละขวานนี่บอสแน่ เข้าเลยเหรอ โอ๊ย เดี๋ยวนะ นั่นแหละ โอ๊ย ง่ายกว่าหลวงพ่ออีก เอกโป้งโป้งจะไว้ให้ดี
You surprised me. Now that it's dead, you might as well take a good look around. A great pill, the Black Wind Guai is in the wolf. Finding it would be a deserving reward for that fight.
เข้าได้ไหม ไม่ได้ ข้างหลังต้องมี something เด้ นี่ไง something และ someone หมดแล้วมั้ง ซัมติงและซัมวันอะ กินถั่วเลย <laughs> วิ่ง วิ่ง สักการะก่อนดิ อะไรอ่ะกับข้าวกับจ้ากับข้าวอ่าไม่ใช่ เออ เลือดเพิ่มอย่างนี้น่าชื่นใจ แล้วครั้งหาย ดูก่อน เดี๋ยวไม่ไวขึ้นนะมีจุดนิด มาแล้ว
Another. For your face. Who are you to trouble this
เก็บ
What should I do? I'm caught in a tight spot.
เราจะต้องหวดมึง อ้าวเชื่อไม่ใช่
You don't look like a Yaoguai from these parts. Have you come to earn the Black Wind King's favor?
หมดแล้ว
Hear me. That there.
ไม่มีอะไรเลย
Hollow shell.
ก็ทำ
He can grant. Don't waste your time on him.
อ๋อสักการะ ไปต่อ มองไม่เห็นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอ้ย ผิว ผิวจริงๆ อาบน้ำกัน เปียกปะวะ เดี๋ยวผมเปิด หม้อแกงก่อนนี่ไงได้ยาด้วย โคตรเยอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ๋อปิดทางปิดทาง โอ้ย โอ้ย ต่อยอยู่นะไอ้ นกพิราบ แลกกันบ้าล่ะ กะละ ฟันได้ฟันเลย รีเซ็ตได้ ตอนนี้มั่งไหม โอ้ ใช้สองเลยเหรอ ถอดสิ รับการใช้ชีวิตกันใช่ไหม สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ สำหรับ วันนี้ เอ๊ะแต่มาตอนเช้างั้นก็ Good afternoon ครับ